สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมีน จังหวะที่ดาวศุกร์ย้ายราศีดาวศุกร์จะย้ายวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ มาสถิตภพสุภะสุภะคือความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าชื่อเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การต่างประเทศได้ ดาวศุกร์เนี่ย คือดาวเจ้าเรือนสัจชะด้วย แล้วก็ดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนเลยนะคะ คุณเองดาวศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งของอัมพุเกณฑ์ ชาวราศีมีนจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ใครที่ว่างงานใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของงาน ก็จะมีโอกาสได้งานบางท่านได้งานต่างถิ่นแดนไกล ใครทำธุรกิจการค้าที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็งานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกการวิ่งเต้นช่วงนี้ใครที่ต้องไปวิ่งเต้นอะไร ใครที่ต้องไปติดต่องานสอบสมัครอะไรใดๆ รวมไปจนถึง งานปรับงานแก้งานไขต่างๆนะคะ ดาวศุกร์ก็ไปทำมุมตรีโกณกับดาวพฤหัสด้วยนะคะ ก็เกิดผลดี รวมไปจนถึงไอเดียความคิดอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะเริ่มต้น ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีด้วยของชาวราศีมีนเองนะคะ ยิ่งใครที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูล เพื่อเตรียมการเพื่อเริ่มต้นในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องเป็นโอกาสของคุณแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ปัญหาอะไรเดิมๆปัญหาอะไรเก่าๆมันก็น่าจะเริ่มคลี่คลายได้เหมือนกันของชาวราศีมีนชาวราศีมีนบางท่านได้จับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะคะ งานความคิดงานไอเดียงานสร้างคอนเทนต์งานครีเอทีฟต่างๆนะคะ งานขาย เปิดธุรกิจขายของแบบนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณด้วยนะคะ โอกาสมันมา โอกาสการเงินก็คือโชคนะคะ ก็คือโชคทางการเงินเช่นกัน เพราะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารอีก ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาได้ตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ด้วยนะคะของชาวราศีมีน ซึ่งย่อมส่งผลดีให้กับชาวราศีมีนอยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินบางท่านได้เงินทางไกล บางท่านได้เงินต่างประเทศ บางท่านได้เงินเก่าๆ บางท่านจะได้จัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์เก่ารวมไปจนถึงใครที่เคลียร์หนี้เคลียร์สินเก่ามาแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่มันย่อมดีขึ้นได้ย่อมดีขึ้น ส่วนบางท่านก็อาจจะมีเหตุได้ของ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ บางท่านนะคะ รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้เหมือนกัน นะคะ การเงินมาจากงานออนไลน์ได้ งานครีเอทีฟได้ งานสร้างสรรค์ได้ นักค้านักขาย นะนักค้านักขายได้เหมือนกัน แล้วก็อาชีพปรับอาชีพแก้อาชีพขายต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลดีให้กับคุณด้วยอาชีพช่างอย่างเงี้ยได้นะคะ อาชีพช่างก็ยังได้ ความรักค่ะ เด่นๆมากๆเลยคือความรักของคุณเนี่ย บางท่านจะได้พบรักคนไกล นะคะ บางท่านเนี่ยจะมีโอกาสได้เชิงในรูปแบบของลักษณะรักศีลเสมอด้วยนะคะ รักจิตวิญญาณรักศีลเสมอ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ บางเคสเนี่ยใครที่มีคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวอาจจะต้องมีการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆร่วมกันแล้วแต่ก็ระวังสุขภาพร่างกายของคู่ไว้บ้างนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้หลายๆท่านเลยของชาวราศีมีนโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยเพราะดาวเกตสถิตที่การเงินดาวการเงินของคุณอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยอีกต่างหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอะไรอย่างนั้นได้ทั้งนั้นทีนี้เรามาดูกันนะคะของชาวราศีมีนช่วงที่จังหวะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างขอให้ทุกท่านโชคดีสมหวังสมปรารถนามากๆชาวราศีมีนใครคาดหวังอะไรอยู่คุณต้องได้รับข่าวดีนะคะใครที่คาดหวังใครที่รอคอย บางท่านได้คาดหวัง ไปเกี่ยวข้องกับระบบการเงินบางท่านได้คาดหวังเงินทางไกลเงินต่างถิ่นแดนไกลหรือคุณมีความคิดของคุณในใจที่คุณอยากจะเริ่มต้นจับธุรกิจบางอย่างธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจอะไรอย่างนี้ที่ไปเกี่ยวข้องกันต่างประเทศรวมไปจนถึงบางท่านรองานต่างประเทศอยู่นะคะบางท่านได้บริษัทต่างประเทศอาจจะไม่ได้เดินทางไกลแต่อาจจะได้บริษัทต่างประเทศก็ได้แต่บางเคสก็ได้เดินทาง นะคะได้เดินทางด้วย การเงินช่วงนี้หลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสมีโชคนะคะโดยเฉพาะใครที่คาดหวังเงินอะไรอยู่นะคะของคุณเองนะคะส่วนการติดต่อ connection ดาวศุกร์มาจากภพสัจฉะการติดต่อ connection ต่างๆสังคมต่างๆจะเข้ามาส่งเสริมเอื้อประโยชน์คุณให้การทำงานหาเงินของคุณมีประสิทธิภาพนะคะมีความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีด้วย ของชาวมีนส่วนชาวราศีมีนเอง นะชาวราศีมีนเองเนี่ยใครที่ อยากจะปรับปรุงปรับเปลี่ยน ในเรื่องของแหล่งทำกินก็น่าจะมีโอกาสนะหรือชาวราศีมีนคุณอาจจะทำอะไรร่วมกันหรือเปล่าทำธุรกรรมร่วมกันกับใครหรือเปล่าคนในบ้านอะไรของคุณก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยนะของชาวราศีมีนก็น่าจะส่งผลดีและตำแหน่งนี้มันหมายถึงตำแหน่งของความมั่นคง นะตำแหน่งของความมั่นคงด้วยอีกต่างหากความเจริญความก้าวหน้าหรือคุณจะทำอะไรร่วมกันกับคู่ล่ะก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันค่ะนะคะระวังสุขภาพร่างกายนิดนึง นะใครที่อยากจะทำงานใหม่ๆหรือโอกาสอะไรใหม่ๆบางทีมันคุณอาจจะทำงานอยู่เบื้องหลังงานที่ปรึกษาได้งานใช้ความคิดไอเดียงานคอนเทนต์ได้งานปรับงานแก้งานไขได้นะคะงาน ขาย งานที่ไปเกี่ยวข้องกับงานแพทย์งานหมองานอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงนี้ งานเปิดร้านร้านบริการร้านนวดร้านอะไรของคุณเองก็ได้เหมือนกันงานสุขภาพนะคะได้ดีด้วยนะคะตรงนี้งานสุขภาพก็โอกาสก็มาเหมือนกันส่วน ชาวราศีมีนเอง นะคะช่วงนี้ ใครที่มีลูกหลาน บริวาร ก็ลองสุขภาพร่างกายลูกหลานบริวารไว้บ้าง นะคะไว้บ้าง ส่วนตัวตนของคุณการติดต่องานทางไกลจะมีโอกาสความสำเร็จ นะจะมีโอกาสความสำเร็จหรือคุณได้ต่อสู้กับอะไรมาก็ตามที่คุณรอคอยหรือคุณพยายามทำอะไรมาก็ตามที่คุณคาดหวังเงินก็จะมีโอกาสการเงินตรงนั้นด้วยที่คาดหวัง นะคะของชาวราศีมีนส่วนชาวราศีมีนเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่คาดคิดได้โอกาสอะไรมาใครทำงานไอเดียใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกงาน ครีเอทีฟ งานออนไลน์งานบันเทิงต่างๆนะคะพวกสายบันเทิงต่างๆช่วงนี้น่าจะมีโอกาสมีข่าวดีนะบางท่านได้จับโอกาสอะไรใหญ่ๆนะคะโอกาสใหญ่ๆตรงนี้มันก็นำพาโอกาสการเงินมาให้กับคุณด้วยเพราะบางท่านมีโอกาสอยู่ดีๆได้รับโอกาสใหญ่ๆโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นได้เหมือนกันของชาวราศีมีนส่วนชาวราศีมีน ช่วงนี้ ต้องบอกแบบนี้ช่วงนี้ค่ะนะคะหลายท่านอาจจะมีแนวโน้มได้เดินทางชีพจรลงเท้า นะคะตรงนี้ด้วยหรือช่วงนี้การตัดสินใจเพื่อจบปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณก็เกิดขึ้นยกตัวอย่างบางท่านก็อาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เหมือนกันนะคะเพราะก่อนหน้านี้ดาวศุกร์ก็อยู่ภพมรณะส่วนชาวราศีมีนคู่นะคะคนใกล้ตัวคู่หุ้นส่วนต่างๆจะเข้ามาสนับสนุนรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ด้วยชาวมีนคิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรงานปรับ งานแก้งานไขตรงนี้มันเด่นมากๆนะชาวราศีมีน นะคะ แล้วก็ บางเคสเนี่ย ช่วงนี้ก็ระวังไว้บ้างขัดแย้งกับคนใกล้ตัวบ้างก็ต้องควรระวังบางท่านมีการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวในการทำงานนะคะตรงนี้นะ ส่วน สำหรับความรักค่ะคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวจะเดินทางไปไหนร่วมกันเนี่ยมีเกณฑ์มีแนวโน้มเดินทาง นะคะมีเกณฑ์มีแนวโน้มเดินทางค่ะ นะแล้วก็คู่รักครอบครัวเนี่ยจะจัดการเคลียร์ในเรื่องของเอกสารบ้านทรัพย์สินรถยวดยานพาหนะมีโอกาสได้จัดการนะคะมีโอกาสได้จัดการด้วยส่วนบางครอบครัวเนี่ยมีในเรื่องของการจัดการที่ไปเกี่ยวข้องกับงานไปเกี่ยวข้องอสังหา นะคะงานอสังหาใครจะซื้อใครจะขายอะไรแบบนั้นก็มีโอกาส ส่วนบางท่านได้เคลียร์ทรัพย์เคลียร์สินนะคะบางท่านก็ได้เคลียร์ทรัพย์เคลียร์สินเหมือนกันส่วนสำหรับชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ระวังการขัดใจต่อกันบ้าง นะคะมันจะมีเหตุในการขัดใจ มันจะมีเหตุในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เรียกว่าต้องคุยกันต้องจับเข่าคุยกันหรือคุณรู้สึกว่าคนของคุณเขาไปมีอะไรแบบลับๆก็ได้ของคุณก็ว่ากันนะคะตรงนี้มันก็ถ้าอะไรที่มันลับๆมันก็เป็นในเรื่องของฉันชู้สาวอยู่แล้วแหละชาวราศีมีน ส่วนสำหรับ ชาวโสดมีโอกาสได้พบรัก บางท่านได้พบ คนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเคยผูกพันกันมานะคะตรงนี้ด้วยสินเสมอได้การพบรักหรือคุณอาจจะแอบชอบเขาอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนั้นหรือถ้ามีใครมาชอบคุณก็อาจจะหมายถึงเขาต้องรอคำตอบจากคุณ นะเขากำลังรอคอยคำตอบจากคุณได้ตรงนี้นะคะหรือคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลา นะคะใช้ระยะเวลาในเรื่องของการให้คำตอบอะไรประมาณนั้นหรืออยากจะอาจจะเป็นความรักที่แบบว่ามันยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวหรือเปล่านั้นส่วนหนึ่งแต่บางท่านได้พบรักคนไกลนะเนี่ย นะบางท่านได้พบรักคนไกลอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะชาวราศีมีน นะคะการค้าการติดต่อการทำงานงานที่ไปเกี่ยวข้องต่างถิ่นแดนไกลงานการต่างประเทศรวมไปถึงธุรกิจของคุณธุรกิจนำเข้าส่งออกธุรกิจปรับแก้ไขงานช่างงานอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ ก็มีโอกาสที่ดีด้วยเหมือนกัน นะคะก็มีโอกาสที่ดีอาทีนี้เรามาดูกันนะ งานมีหลายประเภทมากนะคะ มันเป็นความเจริญอะสุขอยู่ตรงนี้ มาดูกัน ความสำเร็จความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่ โชคทางการเงิน งานใครทำงานติดต่อทางไกลหรือใครรอคอยข่าวดีในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันนะคะใครทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับลุยๆหน่อย อาชีพปรับอาชีพแก้อาชีพฉักไขอาชีพช่างอาชีพวิศวะอาชีพ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณทำงานไปเกี่ยวข้องกับ องค์กร นะงานองค์กรก็ตาม ช่วงนี้ก็น่าจะมีอะไรที่อย่างน้อยๆ ทุกอย่างที่มันเคย ติดอุปสรรคติดปัญหามันก็น่าจะเริ่มราบขึ้นด้วย นะของชาวมีนแต่บางท่านก็ระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวนิดนึงนะถ้าคุณทำงานอะไรร่วมกันกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังสักหน่อยหนึ่ง นะคะส่วนในบางเคส เป็นงานช่างอ่ะในบางเคสเป็นงานปรับแก้ไขอ่ะ นะคะอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีแหละของคุณเองนะคะชื่อเสียงโอกาสมา โอกาสอะไรใหม่ๆและชาวราศีมีนความตั้งใจมุ่งมั่นความตั้งใจบุกเบิกสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณได้อยากจะเริ่มสิ่งที่คุณคิดมาสักพักแล้วมันก็มีโอกาสได้คุณต้องได้เริ่มแล้วก็บางเคสก็จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยชีพจรลงเท้าก็มีนะคะของชาวราศีมีนงานไปเกี่ยวข้องอะไรอะอสังหาอีกได้เหมือนกันอีกนะคะงานอสังหายังได้เลยนะคะตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีส่วนใครจะปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำกินบางท่านต้องเดินทางไกลบางท่านไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ทำกินแต่บางท่านต้องเดินทางไกลอย่างเงี้ยก็มีโอกาส นะคะมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วย โอเค ช่วงนี้งานมีประสิทธิภาพนะคะยิ่งใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกบันเทิง นะคะงานบริการ งานที่ไปเกี่ยวข้องกับ งานออนไลน์ต่างๆ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีและที่สำคัญสิ่งต่อไปนี้มันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆคุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะงานที่คุณยังไม่เคยทำนั่นก็มีโอกาสของคุณเองด้วยนะคะโอกาสของคุณ โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะของชาวราศีมีนรู้สึกว่าการงานของคุณดีมากนะคะต้องใช้คำว่าดีมากมันเป็นจังหวะชีวิตที่เราจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ต้องมีความเจริญแล้วก็ต้องมีความก้าวหน้าด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดู สำหรับการเงินค่ะ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรต่อกันด้วยและที่สำคัญเนี่ยภพเนี้ยนะคะคือภพที่9ภพที่9คือภพ เขาเรียกว่า อุดมเกณฑ์ราศีอัมพุเขาเรียกอัมพุเกณฑ์ด้วยอ่ะมาดูกันนะ เป็นยังไงบ้าง ราศีสัตว์น้ำของคุณเองนี่แหละการเงินความมั่นคงเกิดขึ้นค่ะ มีโชคทางการเงินบางท่านได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่ บางท่านจะมีโอกาสอะไรใหญ่ๆที่เกิดขึ้นและบางท่านมีโอกาสอะไรใหญ่ๆมาจากในทุนก็ได้นะคะตรงนี้มาจากการติดต่อธุรกิจกิจการการงานได้บางท่านได้โปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆก็มีนะคะตรงนี้ของคุณด้วยส่วนใครที่อยากจะปลดหนี้ก็จะมีโอกาสได้ปลดหนี้ถ้าบางท่านได้ปลดหนี้มานะคะก็พยายามแหละเพื่อปลดหนี้แต่ก็เชื่อว่าคุณได้ปลดแล้วแหละ นะคะส่วนช่วงนี้ชาวราศีมีน บางทีอ่ะมันเป็นอาชีพการหาเงินของคุณอ่ะบางทีบางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นแหล่งเงินอะไรบางอย่างที่แบบว่าเงินที่ รายได้หรืออาชีพที่คุณเขาไม่ค่อยทำกันอย่างเงี้ยนะคะโอกาสก็มาด้วยรวมไปถึงอาชีพระดับสูงก็มี อย่างพวกอาชีพวิศวะอาชีพช่าง อาชีพปรับแก้ไขอาชีพแพทย์อาชีพหมออาชีพวิชาการอย่างเงี้ยแหล่งเงินของคุณมาอยู่แล้วนะคะเงินของคุณความมั่นคงในการเงินและที่สำคัญชาวราศีมีนคุณก็มีโชคทางการเงินรวมไปถึงคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายทั่วไปธรรมดาคุณก็มีโชคทางการเงินค่ะ นะคะตรงนี้ด้วยชั่วโมงนี้ตอนนี้นะคะส่งท้ายปีเลยเพราะว่าดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึง22ธันวาคมนะคุณก็มีโอกาสมีเงินเข้ามาแต่การเงินบางทีก็ต้องมีเหตุค่าใช้จ่าย นะคะค่าใช้จ่ายก็ต้องมีด้วยกับคนใกล้ตัว ค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัวได้ ใครที่มีบริวารก็ค่าใช้จ่ายกับบริวาร นะคะตรงนี้ใครรอการปรับโยกปรับย้ายในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก็ต้องได้ปรับโยกปรับย้ายในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ต้องมั่นคงขึ้นด้วยค่ะ ของคุณเองนะคะใครทำงานอาชีพอะไรล่ะ อาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกงานเทคโนโลยีก็ได้อ้าวงานช่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอาชีพดีกว่างานออนไลน์อย่างเงี้ย นะคะ ก็น่าจะเป็นโอกาสแหละของคุณเองนะดาวศุกร์เนี่ยคือ ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นในเรื่องของพวกกิเลสสมบัติอย่างเงี้ยนะคะพวกอาชีพอย่างยกตัวอย่างบางท่านก็เปิดร้านค้านะคะร้านค้าอะไรบางอย่างร้านปรับงานแก้ไขร้านนวดร้านแผน ขายสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ยังได้เลยนะคะของคุณเอง การเงินมาค่ะ นะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งขยายเรื่องอาชีพแล้วบางท่านจะมีโอกาสรับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่บางท่านมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่คุณรอคอยที่คุณคาดหวังด้วยของชาวราศีมีนแต่คำว่าโชคบางท่านก็แค่รองานก็ต้องมีโอกาสได้งานถ้าคุณไม่ได้รองานก็หมายถึงคุณกำลังคิดอยากจะวางแผนอนาคตการเริ่มต้นบุกเบิกสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะมันก็คือแหล่งเงินของคุณเองใครรอคอยเงินเก่าเงินโบนัสอะไรเก่าๆก็จะมีโอกาส เงินตรงนี้ด้วยเหมือนกัน นะคะ โอเค โชคมาน่ะมีนเขายังชั่วหน่อยนะเนี่ย ว่าถ้าเปิดออกมาไม่ดีนี่แย่เลยเพราะมีนเนี่ยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เอ๊ะมันจะดีทำไมมันดีไม่สุดอะไรอย่างนั้นเหมือนดีมันเหมือนดีอะแต่มันทำไมมันดีดีแบบเหนื่อยๆมาดูกันค่ะในเรื่องของโชคเป็นไงบ้าง ดาวศุกร์ก็ไปทำมุมโยกถึงลาภะมาดูซิว่าโชคคืออะไร มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้มันจะได้อ้าวโชคมาแล้วนะคะบางท่านก็ได้โชคฟลุกเหมือนกันบางท่านอยู่ดีจะมีคนเข้ามาเอื้อประโยชน์ส่งเสริมคุณมาอุปถัมภ์คุณได้ นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนอะไรที่เรารอคอยมานานมากแล้วเป็นปีใครที่มีปัญหาหรือใครรอคอยอะไรเป็นปีมีโอกาสมีเริ่มมีข่าวดี นะคะเริ่มมีข่าวดีแล้วล่ะ ตรงนี้นะ โอเคไม่รู้คุณรออะไรอ่ะ ส่วน โชคอีกแล้วเห็นไหม มันก็เป็นโชคอ่ะที่คุณรอแต่เรามองว่าบางท่านรอนานมากเลยรอมาเป็นปีด้วยเท่าที่เห็นนะคะตรงนี้นะส่วนบางท่านรอเงินทางไกลรอโชคต่างทางไกลต่างถิ่นแดนไกลเงินในอากาศได้ทั้งนั้น นะคะทางไกลด้วยเงินเก่าๆ ได้เหมือนกัน ใครจะเดินทาง ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะขอพรช่วงนี้ขอพรขอความสำเร็จขอความเจริญขอความรุ่งเรืองค่ะ นะคะ ถ้าอยากจะเดินทางไปทำบุญก็ไปทำบุญเกี่ยวข้องกับอะไรพวกมูลนิธิอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน แล้วก็โชคจากเซนส์ด้วยบางทีก็มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้วยหรือโชคตรงนี้ช่องทางเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนและโชคบางท่าน ได้เงินมาจากการลงทุนแบบเสี่ยงนะคะอันนี้ก็หนึ่งส่วนนะคะของชาวมีน โอเคทีนี้เรามาดูกัน ในเรื่องของ ความรักดาวศุกร์ไปทำ มาดูความรักค่ะ นะคะมาดูความรักดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักด้วยนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ก็ยังทำมุมตรีโกณกับประจำตัวคุณด้วยมาดูความรักกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คู่รักครอบครัวอยากจะคิดอยากจะเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆเรียนรู้ค่ะไปหาข้อมูล นะคะหาข้อมูลการรู้สิ่งใหม่ๆใครรอคอยข่าวไปสัมภาษณ์งานน่าจะมีโอกาสนะแต่อาจจะเป็นงานทางเลือกใหม่ๆที่คุณอาจจะยังไม่ถนัดหรือยังไม่เคยไปคลุกคลีแต่คุณก็ต้องไปเรียนรู้หน้างานไปในตัวด้วยอยู่แล้วนะคะของชาวราศีมีนใครคาดหวังเงินก็จะได้เงินค่ะที่คุณคาดหวังด้วย ใครทำอาชีพสื่อ ใครทำอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ใครโค้ชใครสอนใครเขียนหนังสือ อีกหนึ่งรายได้ของคุณนะตรงเนี้ยมีโอกาสด้วยนะคะ ส่วน คู่รักครอบครัว ช่วงนี้ ก็อาจจะมีบ้าง นะคะไปตรวจเช็คสุขภาพค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพสุขภาพอาจจะเป็นใครอาจจะเป็นแฟนคุณหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่อะ ฮะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือค่าใช้จ่ายของคุณจะไปเกี่ยวข้องการทำบ้านการปรับปรุงบ้านล่ะ แต่มองว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไปเกี่ยวข้องคนในบ้าน นะคะตรงนั้นน่าจะเป็นคนในบ้านใครรอการปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งโยกย้ายไปรับผิดชอบหน้างานใหม่ๆก็จะมีโอกาสได้โยกได้ย้ายหรือหมายถึงการได้งานใหม่เข้ามาแล้ว นะคะตรงนี้ด้วยใครรอคอยคำตอบอะที่รอมานานที่นิ่งสนิทไปอยู่ดีได้คำตอบหรือได้ข่าวดีจากที่ไม่คิดว่าจะได้อันนั้นส่วนหนึ่งด้วยของชาวราศีมีนส่วนชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักมีอะไรให้คุยกันให้ได้รู้เรื่องให้เข้าใจนะคะ ตรงนี้ปัญหามันมาได้นะ มันเป็นในเรื่องของอะไรที่มัน เรียกว่าอาจจะไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างไหม ตรงนี้นะครับไม่ว่าเขาจะเจอคนนั้นในรูปแบบทางช่องทางไหนก็ตามก็ระวังไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างหรือในความสัมพันธ์ตรงนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ได้เช่นกันนะคะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตรงนี้เพราะคุณรู้สึกว่าเขากับคุณอาจจะเข้ากันไม่ได้หรือไม่คนแนวคิดเดียวกันอะไรอย่างนั้นด้วยไหมคนที่มีปัญหาความรักอะนะคะ โอเคหรืออาจจะหมายถึงคุณไปรับรู้มาว่าเขา อาจจะไกลคุณเขาอาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือเขาอาจจะแบบว่า ไปมีการติดต่อผู้คนอื่น นะมีการแบ่งใจ เกิดขึ้นส่วนบางท่านมีปัญหาเพราะ ผลประโยชน์เพราะการเงินนะบางท่าน มีปัญหาเพราะการเงินกันนะคะ ด้วยนะส่วนหนึ่งนะ โอเคการตัดสินใจการทบทวนค่ะให้กลับมาปรับความเข้าใจกันถ้าปรับความเข้าใจกันไม่ได้รู้สึกว่าคุณสองคนจะมีข้อตกลงต่อกัน นะคะตรงนี้ด้วยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็หมายถึงจุดเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนั่นแหละของชาวมีน มาดูชาวโสด ชาวโสดค่ะจะเป็นไงบ้างชาวโสดความรัก โสดน่าจะมีโอกาสพบรักอะ หรือชาวมีนตะกี้มันขึ้นมาให้ตำแหน่งของคนที่มีปัญหาคุณมีทางเลือกหรือเปล่า คุณกำลังมีปัญหาอะไรกับแฟนแล้วคุณไปมีทางเลือกด้วยไหมระวังแฟนคุณรับรู้นะคะถ้าเป็นคุณกระทำนะ ชาวโสดค่ะมีทางเลือกใหม่โอกาสอะไรใหม่ๆคนที่มีความแตกต่างแต่จะเป็นคนที่คุณรู้สึกได้ ถึงความผูกพันหรือจะเป็นคนที่คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ อาจจะมีอะไรที่ คล้ายๆกันส่วนหนึ่งแต่เรามองว่าเป็นความรู้สึกถึงความผูกพัน นะคะตรงนี้ด้วยบางท่านได้พบคนไกลคนต่างถิ่นแดนไกล เข้ามานะ ของชาวมีน แต่การพบรักตรงนี้ มีได้เข้ามาทั้งคนโสดและคนมีเจ้าของ ก็ระวังคนมีเจ้าของไว้บ้าง นะคะของชาวมีนเองอะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคบไปมีคนเข้ามาจีบแล้วแต่คุณรู้สึกว่าพอคุยไปคุยมา เรามาเป็นมิตรภาพกันดีกว่าไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่บางท่านเนี่ยเข้ามาก็จริงแต่เป็นเชิงลักษณะการเข้ามาในรูปแบบของผลประโยชน์กันหรือเปล่า อันนั้นแค่บางท่านต้องไปดูในพื้นชะตาคุณด้วยนะคะว่าดีหรือไม่ดีปีนี้แต่ส่วนบางเคสเนี่ยโชคดีเลยได้พบรักค่ะ นะได้พบรักอารมณ์ความรู้สึกจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เหมือนเคยผูกพัน มันเหมือนกับมีอะไรที่แบบว่าจะทำให้คุณกับเขาเริ่มอยากจะสานสัมพันธ์กันต่อ นะคะ โอเคมันมีอะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกอะ ชาวมีน ความรู้สึกว่าเราลองสานสัมพันธ์ดูไหมอะไรอย่างนี้ แต่ก็ถ้าได้สานสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวมีน แต่ชาวมีนมีอีกหนึ่งเรื่องใครที่เป็นฝ่ายไปชอบเขา คุณหวังคนเดียวเหรอเนี่ยฮะ เรามองว่าคุณหวังคนเดียวไหมอะ ถ้าคุณไปชอบเขานะ จะมองว่าแบบไหนดีอะ จะมองว่าแบบนี้ก็แล้วกันว่าถ้าคุณไปชอบเขาอะเดี๋ยวเผลอๆคุณไปรู้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นอะดิ อารมณ์ประมาณนั้นถ้าคุณเป็นฝ่ายไปชอบเขา หรือการคาดหวังของคุณอะ ถ้าคุณไม่แสดงออกอะไรเลย เขาก็จะไม่รู้เรื่องเรามองว่าเขามีคนอื่น โอเค หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีทั้งคนมีตำหนิคนมีเจ้าของเข้ามาเลยค่ะของชาวราศีมีนและบางท่านก็อาจจะได้พบปะคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่า นะคะเพื่อนเก่าสมัยไหนก็ได้ เพื่อนเก่าเพื่อนไกลได้นะคะตรงนี้ก็จะมีโอกาสเช่นกันแล้วก็ความรักตรงนี้มันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนมากมายสักทีเดียวแต่มันก็เป็นโอกาสมันอาจจะเป็นความรักที่แบบว่าในเชิงลักษณะที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่เปิดเผยยังอะไรอย่างนั้นนะคะตรงนี้ด้วยแต่ต้องบอกกันนะคะใครเป็นฝ่ายชอบเขาเนี่ย เรามองว่าคุณคาดหวังนะ คาดหวังอยู่คนเดียวเลยไหมอ่ะ แล้วก็ให้ดูดีๆไว้ก่อนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงก็ไปชอบเขาได้นี่ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน นะคะก็ดูไว้ก่อนดูไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเพราะมองว่าคุณคาดหวังมากๆกับความรักครั้งนี้ นะคะแต่ถ้าความรักครั้งนี้แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยปฏิกิริยาบางทีเป็นเพื่อนร่วมงานบางทีปฏิกิริยาเขาไม่ตอบสนองอะไรบางทีคุณก็จะรู้สึกงั้นก็ไม่เป็นไร งั้นก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นมิตรภาพกันไปนะคะอะไรแบบนั้นแต่เราก็มองว่าคุณคาดหวังอยู่ของชาวมีนนะคะสำหรับชาวโสดสำหรับคนที่ไปชอบคนอื่นนะ ส่วนบางท่านน่ะ คนมีเจ้าของเข้ามาด้วยแต่บางท่านจะได้พบในเชิงลักษณะที่แบบว่าความรู้สึกอะความรู้สึกของคุณอะมันบ่งบอกว่า คนคนนี้ เหมือนเคยเขาเรียกว่า เหมือนเคยผูกพันกันหรือเปล่า มีน ความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง ดาวศุกร์เขาเด่นขนาดนี้เขาอยู่ร่วมกับดาวอังคารสักขนาดนี้นะความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองการคิดการใดที่คุณอยากจะเริ่มต้นอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆคุณศึกษาหาข้อมูลแล้วคุณลุย โอกาสใหม่ๆมันมาอยู่แล้วสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มโอกาสมันก็มาใครที่ไปสัมภาษณ์อะไรมาแล้วใครที่รอคอยงานบริษัทต่างชาติ โอเคน่าจะได้ <laughs> โอเคเลยน่าจะได้ค่ะนะคะใครอยากจะไปศึกษาต่อก็จะมีแนวโน้มไปศึกษาต่อระดับสูงด้วยนะคะว่าสุภะนี่ก็คือการศึกษาได้ ส่วนสำหรับ งานโปรเจกต์งานที่เหนื่อยงานที่ทำมาก มันก็น่าจะมีโอกาสความสำเร็จของคุณเองนี่แหละนะคะโดยเฉพาะความสำเร็จในเรื่องอะไรการเงิน ความรักชาวโสดมิตรภาพใหม่ๆกำลังจะก่อตัวขึ้นนะคะชาวโสดเนี่ยบางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่า เขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะตรงนี้ แล้วก็ ช่วงนี้ ใครอยากจะเคลียร์หนี้ปิดหนี้ หรืออยากจะสร้างหนี้ถ้าคุณอยากจะสร้างหนี้ก็มีแค่ 2-3 อย่างอะนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันบางท่านได้อะไรใหญ่ๆบางท่านได้ของใหม่ก็มีนะตรงนี้โอเคน่าจะประมาณนี้แหละนะคะก็เชื่อว่าชาวราศีมีน โอกาสอะไรใดๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นละสำหรับคุณนะคะของชาวมีน ส่วนบางทีก็เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งงานประจำบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนงานเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวราศีมีนเนี่ยมันกำลังจะอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นด้วยนะคะของคุณก็น่าจะประมาณนี้ค่ะช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ นะคะโอ้โหช่วงนี้เสน่ห์มานะ เขาเรียกว่าเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยคือดาวตัวแทนเขาเรียกว่ากิเลสสมบัติด้วยก็เสน่ห์เนื้อหอมเลยแหละนะคะเสน่ห์เนื้อหอมเลยแต่ก็ระวังคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีความลับอะไรปกปิดกับคุณด้วยของชาวราศีมีน ก็ไว้ไปติดตามในคลิป EP อื่นกันนะคะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนามากๆโดยเฉพาะเงินโดยเฉพาะงานค่ะนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ